เลยครับ ความสามารถพิเศษโอ้ยิ่งอยากจะให้มีเยอะๆคนบ้านเมืองเนี่ยจริงๆนะ หนักๆเข้าบินขี้ได้เหมือนนกยิ่งดีทำสิครับถ้าใครทำได้ ใช่ไหมครับ โอเค ตืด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  ลุงคะ การเป็นเจ้าภาพบวชพระ จะได้บุญจริงไหมคะ วันนี้ มือสั่นสั่น ขอให้ไปอยู่กับลุง มือสั่นมือสั่นนับแบงค์มั้งโยม ดีไหมล่ะ มือสั่นนับแบงค์ดีไหมเออ คนที่อยากเห็นนู่น อยากเห็นนี่นั่น ตอนทำสมาธิแต่เขาไม่เห็น ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ตัณหาเนี่ยเมื่อมีความอยาก อยากได้จะไม่ได้ อยากเห็นจะไม่เห็น อยากเป็นจะไม่เป็น สมาธินี่บอกให้ทราบไว้เพราะฉะนั้นทำทิ้งทำขว้าง ได้แต่เราเท่านั้นอย่าหวังผล มันจะออกมาของมันเอง คำว่าอยากมันแปลว่าตัณหา ตัณหาอยากอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากนั่งสมาธิให้ได้เหมือนนู่นนี่นั่นเหมือนใครนู่นอยากคำว่าอยากตรงเนี้ย ถ้าอยากแล้วจะไม่ได้ก็คือความหมายตรงนี้เอง นะไม่อยาก ก็เป็น วิภวะตัณหา เอาเป็นว่าอยากก็ไม่ดีไม่อยากก็ไม่ดี นะนั้นกลางๆอะไรกันนะเออ ได้บ้างไม่ได้เหมือนกับอากาศทำทิ้งทำขว้างไปนะฮะ ตั้งข้อสังเกตเอาเงี้ย ให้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 ทำใจแบบนี้ครับ แล้วจึงเวลาจะได้มันจะป๊อกแป๊กเองนะครับโอเคนะสรุปก็คือ อยากมันเป็นตัณหา ไม่อยากมันก็เป็นตัณหา มันมีที่ยืนไหมเนี่ย เหมือนกับเชื่อก็โง่ไม่เชื่อก็โง่มันก็ความหมายเดียวกัน ไม่มีที่ยืนนะ มันต้องเข้าใจมันโอเคไหมครับนะคุณ อะไรล่ะนั่นนั่นนั่น นะคุณ กฤษพรนะครับ โอเคเข้าใจตรงกันนะนะเพราะฉะนั้นทำเป็นเฉยๆ แต่อย่าไปอย่าไปอะไร เฉยๆที่ว่านี้นึกได้ก็ต่อนึกได้ก็ทำเนี่ย นะ แต่ก็แต่ก็ไม่ใช่ไม่เลยนะถ้าไม่เลยก็แปลว่าไม่ต้องไม่ต้องได้กันใช่ไหมต้องสังเกตเอานะครับอยากกับไม่อยาก โอเค ดีแล้วจ้า ดีแล้วจ้า ตึ๊ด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 